สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ดิวจะมาสอนวิธีการนะครับใช้งานในส่วนของตัว Multi Screen Collaboration นะครับของ MatePad Pro 12.6 นิ้ว กับผลิตภัณฑ์ MateBook ของทาง Huawei นะครับเบื้องต้นก่อนเลยนะฮะเราต้องมาเช็คในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Huawei PC Manager บนคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตัว PC Manager นะฮะเช็คดูว่าของเราเป็นเวอร์ชัน11.1 ขึ้นไปแล้วหรือยังนะครับให้เช็คตรงที่มันจะมีในส่วนของด้านบนครับเช็คอัปเดตตรงนี้นะครับแต่อันนี้เป็นเวอร์ชัน11.1 แล้วพี่ดิวทำการติดตั้งเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็แค่เข้าไปที่ในส่วนของตัวเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่อง Google Search ตัวนี้ให้พิมพ์ว่า Huawei PC Manager นะครับพิมพ์คำนี้ลงไปนะครับ Huawei PC Manager หลังจากนั้นนะครับเข้ามาที่ในส่วนของตัวดาวน์โหลด PC Manager ตรงนี้ นะครับพอที่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ในตรงนี้นะครับ ที่มันจะมีลิงก์อยู่แตะเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าหน้าเว็บในส่วนของตัว Huawei PC Manager เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับปุ๊บนะฮะมันก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรานะฮะตรงนี้มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลด แต่อันนี้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะใช้งานทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้เราเข้าในส่วนของตัว PC Manager นะครับหรือเปิดขึ้นมานะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกในส่วนของตัว Connect your tablet แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะค้นหาแท็บเล็ตที่อยู่ใกล้เคียงให้นะครับ อย่าลืมเปิดหน้าจอแท็บเล็ตด้วยนะครับ พอเราเจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรา แตะไปที่แท็บเล็ตนะครับ มันจะมี pop-up ตัวเลขขึ้นมานะฮะ เป็นตัวรหัสที่แท็บเล็ตเราก็เอารหัสที่แท็บเล็ตมาใส่นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยกดโอเค เขาก็ทำการเชื่อมต่อให้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะฮะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ทีละโหมดหรือว่าทีละฟังก์ชันเลยนะครับ ฟังก์ชันแรกก่อนเลยละกันนะครับ ตามที่ไล่จากด้านหน้าด้านซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับเป็นตัว Mirror Mode พอเราแตะ Mirror Mode ปุ๊บนะครับ หน้าจอในส่วนของตัวแท็บเล็ตของเรา มันจะเป็นหน้าจอเดียวกับในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็คือมันจะทำหน้าจอเสมือนขึ้นไปยังตัวคอมพิวเตอร์ แล้วถามว่าข้อดีของมันคืออะไรนะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชัน Mirror Mode นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาเราจะทำงานนะครับ เวลาจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถที่จะใช้แท็บเล็ตได้เลยนะครับ โดยอันนี้พี่จะไม่ใช้เคอร์เซอร์ที่คอมพิวเตอร์แล้ว พี่ดิวจะใช้ในการควบคุมผ่านในส่วนของตัวปากกา M Pencil 2 แล้วนะครับ โดยการกดออกไปก่อนนะครับ คราวนี้พี่ดิวจะใช้วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ถ้าจะสาธิตให้ลูกค้าดู ควรมีรูปภาพ 1 รูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปในส่วนของตัว แตะไปที่รูปภาพ ให้เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดในส่วนของตัว edit นะฮะ กด edit นะครับ พอกด edit เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับ มันก็จะมาในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะโชว์ลูกค้าได้เลยว่าใช้การ crop การ pan อะไรได้เลย หรือว่าเราจะทำการใช้ผ่านโปรแกรม Paint ก็ได้เช่นกันนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆ ก็คือโชว์ให้ลูกค้าดูนะครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าเราใช้ผ่านโปรแกรม Paint นะครับ เราก็สามารถ search ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ Paint นะฮะแล้วก็คราวนี้ดูนะครับพี่ที่มันจะเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมา เราสามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวปากกาเขียนได้เลยนี่ฮะเขียนให้ลูกค้าดูได้เลย ได้เหมือนกันนะครับ จะคลิกไปที่รูปแก้ไขหรือจะเข้าโปรแกรม Paint ก็แนะนำลูกค้าได้ อันนี้โชว์ให้ลูกค้าดูนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอคอมกับในส่วนของตัวหน้าจอแท็บเล็ตก็จะเหมือนกันเลยนะอันนี้คือการใช้ในส่วนของตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า Mirror Mode นะครับ ก็คือหน้าจอมันก็จะเสมือนจอคอมพิวเตอร์มาบนแท็บเล็ตเราสามารถใช้ปากกาในการควบคุมหรือว่าสามารถใช้นิ้วมือในการสั่งการได้นะครับ คราวนี้ต่อมานะครับอีกตัวฟังก์ชันหนึ่งนะครับเข้าไปที่ในส่วนของตัว PC Manager อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อีกอันนึงนะครับจะเป็นในส่วนตัวฟังก์ชันที่เป็น Extend นะครับ Extend ตัวนี้หลักการทำงานของเขาทำยังไงนะครับ เมื่อเราเข้าไปปุ๊บนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ มันจะเหมือนว่าเราต่อจอพ่วง หรือว่าต่อจอเพิ่มเข้ามานะครับ เราสามารถทำงานร่วมกันหลายหน้าจอได้พี่ดิวยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของตัวพี่ดิวเปิดในส่วนเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วคราวนี้พี่ดิวอยากจะเอาเบราว์เซอร์ตัวนี้ไปไว้บนแท็บเล็ตเราก็แค่ย่อลงมานะครับ แล้วก็ลากไป ลากหลุดจอไปเลยนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็จะข้ามมาที่หน้าจอแท็บเล็ตแล้ว บนแท็บเล็ตเราก็สามารถควบคุมได้เลย เปิดเต็มจอเปิดอะไรได้เลยนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวบนจอคอมพิวเตอร์พี่ดิวจะเปิดอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ เวลาทำงานนะครับ จะเปิดในส่วนของตัว อะไรดีล่ะ เปิดตัว Word ขึ้นมา เห็นไหมครับ หน้าจอคอมก็จะเปิด Word นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอแท็บเล็ตเนี่ยครับ เราก็เป็นในส่วนของตัวโปรแกรม Chrome นะครับ ที่เราลากมาไว้ในส่วนของตัวจอแท็บเล็ตเราก็สามารถทำงานพร้อมกันได้เลยนะครับ เราจะหาข้อมูลอะไรนะครับ เราจะอะไรก็ได้เลย หรือว่าเราจะ Copy ข้อความนะครับ เราก็เอาเมาส์หรือว่า cursor เนี่ยครับ มันจะมีเมาส์ตัวจุดๆนะครับ ลากมาที่ในส่วนของตัวฝั่งในส่วนของตัวที่เป็นแท็บเล็ตนะครับ เราจะได้ข้อมูลใช่ไหมครับพี่อยากได้ Copy คำว่า download PC Manager ก็คลิกลากไปเลยนะครับ แล้วก็กด Ctrl C หลังจากนั้นเสร็จเราก็เอาเมาส์ลากมาที่จอคอมพิวเตอร์นี่ฮะ พอลากมาที่จอคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บกด Ctrl V ได้เลยนี่ครับคือการทำงานร่วมกันหลายหน้าจอนะครับ เราก็สามารถทำงานร่วมกันได้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยเห็นไหมครับ เราก็สามารถใช้ควบคู่กันไปได้เลยนะครับ ในเรื่องของตัวการทำงานนะครับ หรือว่าอยากได้ข้อความเพิ่มเติมอีกก็ลากไปปุ๊บคราวนี้จะเอาในส่วนของตัวข้อมูลนะครับ เพิ่มมาอีกนะฮะ ก็ลากมาได้เลยนะครับ ก็จะ Copy หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เลยตามสะดวกเลยนะฮะ ปึ๊บ ครับแล้วก็ copy มาแล้วก็ Ctrl C แล้วก็คราวนี้กลับมาที่ตัวจอคอมพิวเตอร์ Ctrl V ได้เลยนี่ฮะอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานวิธีการทำงานนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ อันนี้ก็เรียกว่าตัว Extend นะครับ Extend ก็คือว่าเราสามารถเปิดในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับเราสองโปรแกรมเนี่ยเราก็ทำงานอีกจอหนึ่งบนจอแท็บเล็ตจอหนึ่งบนจอคอมพิวเตอร์พร้อมกันได้นะครับ ก็คือการเหมือนเราต่อจอพ่วงนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ อันนี้เราเรียกว่าตัว Collaborate นะครับ Collaborate ตัวนี้มันจะมี 2 แบบนะครับ ระหว่างเอาแท็บเล็ตมาโทษทีครับ ระหว่างในส่วนของตัวเอาหน้าจอมือถือขึ้นมาบนจอแท็บเล็ตกับในส่วนของตัวเอาหน้าจอแท็บเล็ตกับโน้ตบุ๊กทำงาน sync กัน โดยฟังก์ชันนี้จะเป็นการเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปที่ Collaborate พอแตะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ นี่นะฮะ คราวนี้สังเกตได้ง่ายเลย ที่จอแท็บเล็ตมันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ว่ามันเชื่อมต่อกับในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์อยู่นะ คราวนี้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนปุ๊บ สมมุติว่าเราอยากจะได้รูปใช่ไหมครับ เราอยากจะได้รูปจากตัวแท็บเล็ตนะครับมาใส่ในตัว Word อันนี้ เราก็สามารถเอาเมาส์เนี่ยลากข้ามไปที่จอแท็บเล็ต มันก็จะมีปุ่มลอยขึ้นมา คราวนี้นะครับเราก็ไปหารูปที่เราต้องการได้เลยนะครับ พอไปหารูปที่เราต้องการเสร็จ ถ้าเราจะเอารูปมาใส่นะครับ เราก็แค่กด ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาที่ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ แล้วก็วาง นะครับนี่ฮะรูปที่ลากมาจากแท็บเล็ตเนี่ยครับมันมาอยู่ที่บนในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์แล้วนี่อันนี้คือการทำงานที่ชื่อว่า Collaborate นะครับ เราสามารถที่จะลากไฟล์จากในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์มายัง ในส่วนของตัวแท็บจากแท็บเล็ตมาคอมพิวเตอร์หรือว่าจากคอมพิวเตอร์ไปแท็บเล็ตได้นะครับ หรือว่าเนี่ยพี่ดิวจากจะเอาในส่วนของตัวไฟล์ Word นะครับ อันนี้นะครับไปที่จอแท็บเล็ตนะครับ วิธีการก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับ ก็แค่เราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ที่ตัวไฟล์ Word นะแล้วก็ลากไปทางขวานะครับ มันก็จะข้ามมาที่จอแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็กดวางได้เลยอ๋อแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องปิดก่อนนะครับ บนตัวแท็บเล็ตเราก็ต้องทำการปิดในเรื่องของตัว หน้าจอก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้วางได้นะครับ เพราะวางบนแกลเลอรี่ไม่ได้ เดี๋ยวออกก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะลากไฟล์ Word ไปนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเมาส์กลับมาก่อนนะฮะ เอาเมาส์กลับมา เสร็จเรียบร้อยปุ๊บลากตัวไฟล์ Word ไปที่ตัวแท็บเล็ตวางปุ๊บ นี่ครับตัวไฟล์ Word ก็ไปอยู่บนแท็บเล็ตแล้ว คราวนี้เราจะเปิดไฟล์ Word แท็บเล็ตแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ ก็เลือกโปรแกรมที่จะดูได้เลยเนี่ยนี่ก็วิธีการทำงานวิธีการใช้งานในส่วนของตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า Collaborate นะครับ ระหว่างในส่วนของตัว แท็บเล็ตนะครับกับในส่วนของตัว MateBook นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการ แนะนำการใช้งานนะครับ ยังไงก็ใครที่มีเครื่อง demo หน้าร้านนะครับ ก็ไปลองเล่นนะครับ ไปลองใช้งานนะครับ แล้วก็สาธิตให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าจะได้ว้าวกับฟังก์ชัน หรือว่าฟีเจอร์นี้ละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ดิวฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ พี่ดิวขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ